พรุ่งนี้ค่ะย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งโอนรอบสุดท้ายหลายคนโดนตัดสิทธิ์ไปแล้วนะคะส่วนใครที่โดนตัดสิทธิ์บ้างและจะต้องเป็นอย่างไรถึงจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงการคลังโอนเงินผ่านสองช่องทางค่ะให้กับพี่น้องประชาชนผ่านธนาคารที่ท่านดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะจากโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าตอนนี้ค่ะเตรียมที่จะโอนเงินในวันพรุ่งนี้รอบสุดท้ายวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็คนพิการเร่งดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนและดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะมีการจ่ายเงินนะคะในส่วนของพี่น้องประชาชนในรอบที่สามค่ะคุณผู้ชมซึ่งรอบที่สามเรียกว่ารอบตกหล่นหรือว่ารอบเก็บตกนะคะในส่วนของการจ่ายเงินครั้งนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนใครที่มีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินในวันพรุ่งนี้ค่ะรวมไปถึงกลุ่มที่สองนะคะก็จะเป็นพี่น้องประชาชนผู้ที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้พิการค่ะคุณผู้ชมที่มีการต่ออายุบัตรผู้พิการขึ้นทะเบียนผู้พิการให้เรียบร้อยนะคะก่อนวันที่ สิบหก ธันวาคมแล้วก็ผูกบัญชีไว้แล้วก็จะได้รับเงินในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยเช่นกันค่ะพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่สามใครที่เร่งดำเนินการนะคะต่ออายุบัตรผู้พิการทำบัตรประจำตัวผู้พิการเรียบร้อยแล้วก็จะได้รับเงินในวันพรุ่งนี้รอบสุดท้ายด้วยเช่นกันในการแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดในครั้งนี้นะคะทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังมีการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีให้เป็นบัญชีที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าบัญชีที่มีการรับมอบอำนาจนะคะและมีการดำเนินการเรียบร้อยแล้วพี่น้องประชาชนคะบอกไว้เลยว่าในส่วนของการจ่ายเงินรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายใครที่ชวดสิทธิ์แล้วจะไม่ได้รับเงินเงินจะถูกส่งคืนที่ทางกระทรวงการคลังเพราะฉะนั้นค่ะวันที่ สิบเก้า ธันวาคมตรวจสอบเช็คสิทธิ์วงเงินซึ่งพี่น้องประชาชนประมาณ สี่หมื่น กว่ารายนะคะที่อยู่ในส่วนของกลุ่มนี้จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินพรุ่งนี้ค่ะช่องทางในการติดต่อนะคะหากอยากรู้ว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มนี้หรือไม่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็ผลการโอนที่เว็บไซต์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ดิจิทัล ดอท ซี จี ดี ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะแล้วก็ตรวจสอบผลการโอนเงินในวันถัดไปในส่วนของการจ่ายเงินของทางรัฐจ่ายได้เลยสอบถามไปที่ศูนย์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่า call center ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า กดหนึ่งแล้วก็กดห้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะหรือว่าจะสอบถามข้อมูลคนพิการที่สายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะหรือว่าจะเป็นในส่วนของเบอร์โทรศัพท์สอบถามข้อมูลบุคคลล้มละลายหรือว่าถูกพิทักษ์ทรัพย์นะคะคุณผู้ชม ศูนย์ สอง แปด แปด หนึ่ หนึ่ง สี่ เก้า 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 นะคะคุณผู้ชมแล้วก็สายด่วน หนึ่ง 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 ค่ะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะเอาละค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นันนำมาฝากคุณผู้ชมพรุ่งนี้จ่ายเงินรอบสุดท้ายแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดสำหรับกลุ่มเปราะบางผู้พิการแล้วก็ผู้ที่อยู่ในส่วนของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบโอนซ้ำรอบเก็บตกนะคะกระเป๋ารอการโอนเงินค่ะเที่ยงคืนค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่ตีหนึ่งเป็นต้นไปของวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคอีสานตอนล่างไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์ยโสธรศรีสะเกษสุรินทร์อำนาจเจริญอุบลราชธานีกางกระเป๋ารอการโอนเงินค่ะมาจริงใจจริงโอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวรอบที่สี่นะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหรือว่าอีสานใต้ใครอยู่ที่ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์ยโสธรศรีสะเกษสุรินทร์อำนาจเจริญอุบลราชธานีกันบ้างคะยังคงไม่ได้รับการโอนเงินตรวจสอบเช็คสิทธิ์ความเป็นเกษตรกรให้เรียบร้อยและตรวจสอบบัญชีนะคะว่าชื่อทะเบียนเกษตรกรที่มีการประชาคมผ่านผู้นำชุมชนตัวแทนเกษตรกรถูกต้องตรงกันหรือเปล่าเพื่อป้องกันความผิดพลาดการตกหล่นในการรับเงินค่ะเพราะว่าปัญหานี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่รอบที่หนึ่งรอบที่สองแล้วก็รอบที่สามรอบที่สี่จึงฝากเตือนพี่น้องเกษตรกรชาวนาตรวจสอบความเป็นเกษตรกรให้ถูกต้องโอนแน่นอน สิบเก้า ธันวาคมชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์ยโสธรศรีสะเกษค่ะสุรินทร์อำนาจเจริญอุบลราชธานีในส่วนของการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ